สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 กรกฎาคม 2564 ค่ะ เป็นเกมพบกันระหว่างทีมบาเต้บริซอฟนะคะ เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมดินาโมบูตามี ในการแข่งขันยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาล 2021-2022 ค่ะ โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านบาเต้บริซอฟทีมแกร่งจากพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะคะ ลงสนามในลีกนัดที่ผ่านมาค่ะ แพ้คาบ้านให้กับทีมดินาโมเบรสไปด้วยสกอร์0-2 ค่ะ หลังจากโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรกนะคะ แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์นะคะ พวกเขาออกไปเยือนทีมดินาโมบูตามี และทำได้ดีทีเดียวค่ะ โดยการเก็บชัยชนะและชิงความได้เปรียบไว้ก่อนในนัดแรกด้วยสกอร์1-0 ค่ะ ผลงาน 5 นัดที่ผ่านมานะคะ ก็ยังทำได้ไม่เลวเลยนะคะ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทางทีมเยือนดีนาโมบูตามีนะคะ รั้งตำแหน่งจ่าฝูงจอร์เจียพรีเมียร์ดิวิชั่นที่กำลังแข่งขันในฤดูกาล 2021-2022 กันอยู่ขณะนี้ค่ะ และผ่านเข้ารอบมาได้ด้วยการชนะทีมเตรเพนสโมสรจากกรีซซันมาริโนนะคะ โดยชนะทั้งเหย้าและเยือน แต่เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ พลาดท่าให้กับทีมบาเต้บริซอฟนะคะ โดยการเสียประตูและแพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์0-1 ค่ะทำให้เกมในนัดเยือนต้องเล่นลำบากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังนะคะ ยังทำได้ดีทีเดียว ด้วยการชนะ 3 ครั้งเสมอ 1 และแพ้ไป 1 ครั้งด้วยกันค่ะสำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะคะ เป็นการพบกันครั้งแรกในเวทียุโรปค่ะ คาดว่าทีมบาเต้บริซอฟนะคะ ที่กำความได้เปรียบในนัดที่แล้ว บวกกับทางทีมดินาโมบูตามีนะคะ ต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่เพื่อทวงประตูคืนค่ะ มีโอกาสทำให้ทางบาเต้บริซอฟนะคะ ตอกย้ำชัยชนะและตบเท้าเข้ารอบไปได้อย่างสบายค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุก เพียงแค่เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน เลือกจาก 4 คู่ที่เรากำหนดให้ด้านบนทายถูกเต็มทั้ง 3 คู่นะคะ รับไปทันที 1,000 บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตาม แล้วเลือกคู่ที่ใช่ ใจที่ชอบ ส่งมาที่ LINE @heng88 ถูกปรับรับยุทธพร้อมเครดิตทันที 300 บาทไปฟรีๆกันเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ